ยังแม่เพิ่นยากงวดอันอิหยังเกาะ
นี่แม่
มันออกอยู่หน้าแม่น่ะ065แม่นบ่
ครับ
มื้อนั้นน่ะในกลางคืนน่ะ
เมืองเกิ้งเลยบ่แม่
มันออกเก้าแม่นบ่บัดนี้95น่ะ
ครับ
เออ แม่ย้านเจ้าของ แม่ตื่นเจ้าของแม่
หืม
แม่ไปอาบน้ำเนาะ งวดที่มันออก965น่ะ แม่บอกว่าให้ตีเอาอยู่หน้าผาก
ครับ เออ
บาดนี้แม่ไปอาบน้ำยามกลางคืนน่ะ อาบน้ำถูสบู่หน้าเรียบร้อยออกมาข้างนอกบัดนี้เฮ็ดจั่งใด ผ้าก็เช็ด เห็นบ่ล่ะ ผ้าก็เช็ดหน้าน่ะนะ
ครับ
เช็ดหน้า โอ้ย กูไปแย่งมึงกระจกมึงก่อนนะ เพิ่นสิเลขบ่ว่าซั่น
เออ
มื้อ95น่ะ
ครับแม่
ก็ไปส่องเลขน่ะแม่ ส่องอันกระจกน่ะ
ครับผม
ว้าย ว่าซั่น
ตกใจหน้าเจ้าของ
ตื่นเจ้าของว่าเป็นผู้ใดล่ะบาดนี้ ว่าซั่น <laughs> บอกให้น้อง ให้ลูกให้หลานมาเบิ่ง ฮะ มาถ่ายคลิปแม่ดูว่าซั่น
เออ
เลขบ่ทันได้ออกเลย เลขบ่ทันได้ออกนั่นที่ตื่นเจ้าของน่ะ
ครับ
เอ้า กูตื่นเจ้าของ กูเป็นไผบาด ปานงิ้วน่ะแม่ ปานเขาเล่นงิ้วน่ะแม่ หน้าน่ะแม่ เลขขึ้นแดงเต็มหน้าเลยในมื้อนั้น ก่อนเลขนั่นน่ะ ว่าทันเพิ่งจะเว้าคือหาวแล้วบัดนี้
เอานอนนะเลขเขา
ตื่นเจ้าของบ่แม่
เป็นหยังจังตื่น
เอาตื่นตัวเจ้าของอันเป็นผู้ใดบุ
เอ้า
โดดหน้าโดดอันโตเลขโดดเต็มหน้านึงจะสิตีเป็นจังได๋
ครับ
บาดนี้ว่าซั่นว่า
เมื่องวดเมื่อกี้แตกบนล่างเลยนะแม่เนาะ
แม่น
งวดนี้ขอดังคนเดียวไหม
บ่ บ่ดังคนเดียวดอก
โอ้
แต่ว่าตื่นเจ้าของได้งวดมื้อหั้นน่ะ
ครับ
ตื่นเจ้าของแฮงหลาย บัดนี้อัน ก็เลย เอา กูเป็นอีหยังว่าซั่นเด้ อันหามหามว่าซั่น เอิ้นไอ้มิกเซอร์น่ะ
ครับ
มาถ่ายแม่ดูล่ะ บ่ว่าซั่นเด้ ก็ยังตื่นเจ้าของ อัน เอาย้านเจ้าของอะนะ คือจั่งกูเช็ดหน้าเช็ดตาแล้วเลขคือขึ้นคักแท้
ครับ
เบิ่งก็เบิ่งน่ะ ไปเบิ่งยามใดก็เบิ่งเป็น065อยู่จั่งซั่นน่ะนะ ก็ถ่ายไว้ ถ่ายเอาเองน่ะ ให้หลานมาถ่ายให้ มันตื่นเจ้าของบ่อยากเบิ่งอะ กลางคืนน่ะ
ครับ เลขขึ้นที่หน้าผากอะครับแม่
แม่น เพิ่นน่ะผากงวดมื้อหั้น
เสียงแหบนิดนึงครับผม
เออ <laughs> นั่นล่ะ คือน้ำผากมื้อนั้น เอา คือของวดน่ะสิเว้าให้ฟัง บาดมาฝัน มาฝันว่าแข้วเจ้าของน่ะมันออก
เอา
อันแข้วฟันน่ะมันออกเล่มหนึ่ง
ครับ
แม่นบ่ คันแม่นเฮาตีจ่อๆ ก็41 เด้ คันแข้วออกอะนะ 14 นะ
งวดนี้ใช่ไหมแม่
แม่น คันเฮาตีจ่อๆ ตีว่าแข้วออกเล่มหนึ่งก็ 14 จังซี่นะ
ครับผม โอ้
เออ แข้วออกเล่มหนึ่งบัดนี้ ก็เล่มซ้ำนี่ล่ะ เล่มมันออกซ้ำไม้นี่ล่ะนี่ ซ้ำไม้ตัวนี้ล่ะนี่
ครับ
มันเอาออกนี่ ซ้ำไม้นี่ล่ะนี่ มันออก เอาเล่มบางใหญ่คือน้อยแท้ว่าซั่น เอา ก็มาวางไว้นี่ล่ะนี่ มาวางไว้พื้นนี่ล่ะ
ครับผม
เอาอยู่นี่เด้อว่าซั่น ว่าสิโยนขึ้นหลังคาก็บ่โยน แข้วเล่มหนึ่งนั่นเลยบ่โยน โบราณเขาว่าให้โยนขึ้นหลังคานะ
ครับ
แม่ก็เลยบ่โยน แม่ก็เลยมาวางไว้นี้
ฝันใช่ไหมแม่เนี่ย
ฝัน มาวางไว้บัดนี้ เผลอว่า โอ๊ย ไปล้างมือก่อนว่าซั่น ในฝันน่ะ ไปล้างมือแล้วย่างมาเบิ่งแข้วเจ้าของบัด ว้าย เล็บบักใหญ่เลยว่านี่ ขาวจูนพูนอยู่ แข้วน่ะเล่มบักใหญ่หนึ่ง ขาวจูนพูนอยู่ท่อองค์มังกรนี่ล่ะ
ครับ
แข้วน่ะ ว้าย แข้วกูเล่มน้อยๆ คือกลายเป็นเล่มใหญ่ ว่าซั่น ว่าเจ้าของว่าน่ะ เอา กูเป็นอีหยังบาด แข้วกูคือเล่มใหญ่แท้ ว่าซั่นได้ ท่อโอ่งนี่
ฝัน
มันมีแต่แข้วยักษ์เลยแบบนี้ตัวว่า ในฝันน่ะ
ครับ
เออ แข้วเล่มหนึ่งน่ะ บาดนี้ อ้อย สิบ่ออกอันหวยอันบ้านเลขที่บ่ ว่าซั่นว่า
ครับ
เอามาใส่นี่ล่ะ บ้านเลขที่น่ะ 138
ค่ะ
เอาแข้วน่ะมาวางไว้นี่ เล่มบักใหญ่หนึ่ง 138 บ้านเลขที่เฮียนนี่ บัดนี้มื้อน่ะ บัดนี้ก็มาเลี้ยงแม่ธรณี
ครับ
เลี้ยงแม่ธรณีก็เลยได้อันธูปเขาจุดเลขกันนะ
ครับผม
ก็เลยไปอธิษฐาน พ่อเอ้ย คันสิออก 138 นี่ ให้ธูปโตจุดนี่ ให้มันเป็น 138 ให้ลูกแหน่เด้อ ว่าซั่น ไปอธิษฐานน่ะ
ครับผม
บาดก็ไปเลี้ยงแม่เจ้า แม่เจ้าธรณีนั่นล่ะ บัดนี้เลี้ยงไปเลี้ยงมาก็ไปจุดให้เพิ่น โดยคืนมาอันในธูปน่ะเป็น 1 ว่าซั่น
เออ
1 วันต่อลงมา โอ้ย สิเป็น 83 บ่เนาะ หรือ 38 ตัว
ครับ
มันก็เป็น 1 บาดมันก็เป็น 8 ได้เป็น 4 นะ
โอ้
มันแต้มเดียวหนึ่งได้บาดนี้
ครับ
บ้านเลขที่นะ 138 ได้ไปจุดอันขอเพิ่นอีกอ่ะ
ครับ ครับผม
มันก็เป็น 184
184
แม่น กับ 138 นั่นล่ะ
โอ้ ชุดต่องวดใช่ไหมแม่
ชุดต่องวดนี่ล่ะ
ครับ
เออ อันนี้การให้เว้าให้ฟัง
ครับผม
บาดมันไปเข้าอันลาวอยู่ เข้าลาวก็ซ่าง แต่ว่าก็ต้องเอา มันเข้าลาวตั้งทั้งหน้าตั้งสี่ตัวพุ้นน่ะ 883 38 จังมา 90 น่ะนะ
ครับแม่
เออ นั่นล่ะ บาดนี้ก็มาคิดมื้อคืนนี่ล่ะ ก็มาคิดอีกว่า เอ้า วันเกิดกูผ่านไปแล้วนะ บาดนี้ก็มาเอาอันแก้วน้ำเจ้าของมื้อเช้านี่
ครับ
ไปเบิ่งแก้วน้ำ เอาแก้วน้ำมาลงล้าง เอาน้ำขึ้นหิ้งพระ บาดนี้แก้วน้ำให้บ่ถ่ายให้นาคีส่งไปน่ะ เดี๋ยวเป็นแดงๆ เป็นจุดอยู่แก้ว
ครับผม
เป็นวงจุดอยู่ในแก้วน่ะ
โอ้ ครับ
บาดนี้ก็เลยว่าเอาสิออก 90 บ่อีพ่อ บาดนี้ว่าซั่นใด แก้วน่ะมันมีสี่แก้ว แต่ว่าสวดมนต์เมื่อคืนนี่เลขน่ะคือจังเฮานั่งสวดมนต์คือจังเลขลอยมา
ครับ
ลอยมานั่นก็แต่ว่าเป็นแนวทางเว้าให้ฟังเนาะ
ค่ะ
ลอยมาบาดมันเห็นเป็นเลข 904
งวดนี้บ่แม่
งวดนี้ล่ะ มื้อวานนี่ล่ะ
เลขลอยมาเลยเหรอครับ
เลขลอยมาน่ะ 904
อันนี้ไม่ได้ฝันใช่ไหมแม่
บ่ได้ฝัน เฮาสวดมนต์น่ะแหม คือจังเลขเพิ่นมาจั่งซี้น่ะแหม เป็น 904
โอ้
บาดยามมื้อเช้ามาแม่มาเอาแก้วลงไปล้าง แก้วสี่แก้วน่ะ
ครับ
เอาลงไปล้าง บาดเราเห็นเป็นแดงๆ อยู่ในแก้ว
ตัวเดียวกันไหมแม่
ก็เป็น 90 บ่ ว่าซั่นได้ว่า มันเป็นเลขศูนย์ในแก้วน่ะ ที่ส่งให้นาคีเบิ่งน่ะ
ครับ
เดี๋ยวให้ตีซอยกันดู ก็เลยว่าจั่งซี้
แต่แม่เห็นเลขลอยมาคือ 904
แม่น แต่ว่าบาดนี้มาเห็นอยู่ในแก้วนั่นล่ะ
เออ
อยู่ในแก้วน่ะ
ครับ
แต่ว่าอันอยู่หน้าผากแม่ แม่ก็บ่ได้สังเกตอะ แต่ว่าขึ้นอยู่นี่ ขึ้นอยู่นี่ ขึ้นอยู่นี่ก็ขึ้นอยู่ แต่ว่ามื้อนั้นติ งวดเบิ่งหั้นขึ้นคักหลายจนย้านเจ้าของ
โอ้
หลายตัว
ขึ้นแดงๆ น่ะ เฮาตีอันบ่ได้น่ะ บ่มีผู้ใดมาเบิ่งซอยน่ะ
ครับ
อันแม่ก็ย้านเจ้าของบัดนี้ เอา
โอ้
เออ ย้านเจ้าของว่า เอา กูไปเล่นงิ้วอยู่ไสหวาน คือแดงคักแท้ บ่ได้เขียนน่ะนะ
ไม่ได้เขียน ขึ้นเองเลยเหรอครับแม่
ขึ้นเองเลยนะแม่
อ๋อ
ไปเล่นงิ้วมาแต่ไสว่าซั่น
ครับ
บาดนี้แม่ก็ไปโรงพยาบาล
ครับแม่
ไปโรงพยาบาลเลข 43 น่ะ เต็มแผงอยู่
งวดที่แล้วใช่ไหม
งวดเบิ่งหั้นน่ะ
โอ้ แล้วแม่ไม่ได้ซื้อ
แม่ก็ซื้อไว้สองใบ ก็ถืกสองใบดิ
โอ้ 43 มันนะ
แม่น อ๋อ บาดนี้หมอโลด ข้อมูลมันเสีย ข้อมูลอันโรงพยาบาลน่ะเสีย
ครับ
บาดหมอเลยมาถามว่าแม่ อันบัตรประชาชนแม่นั่น ที่แม่เข้ามาโรงพยาบาลใหม่ๆ นั่น อันที่ว่าอันบัตร 30 บาทน่ะนะ แม่น่ะมีเลขอีหยังเพิ่นว่า
ครับ
หมายเลขอีหยังแม่ ข้อมูลมันเสียน่ะ
ครับ
แม่ก็ไปนั่งคิดว่า เฮ้ย นี่แม่น 359 นี่แม่น 953 ว่าซั่น ไปนั่งคิดอยู่
โอ้ สามตัวเลยตัวแม่นี่
แม่น ไปนั่งคิดอยู่โรงพยาบาลน่ะ
โอ้
953 หรือแม่น 359 ว่าซั่นว่า
ครับ
บาดเว้าแล้วรัก นอน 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 นอนอยู่โรงพยาบาลน่ะแม่
หลับอยู่โรงพยาบาลเนี่ย
แม่น หลับอยู่โรงพยาบาล วันนี้หมอก็บ่ตรวจจักเทื่อ ข้อมูลมันเสียอยู่โรงพยาบาลน่ะ
ก็เลยหลับ ก็เลยหลับเลย
ก็เลยหลับ หลับแล้วก็อยากอายคนก็ตื่นขึ้นมา
<laughs>
ก็แก้เขินบาดนี้
โ
อ๊ย ลงไปเบิ่งลอตเตอรี่ก่อนนะ เขาขายเบิดแล้วบ่ ว่าซั่นว่า อันแม่ก็ลงไปเบิ่งลอตเตอรี่ว่า ลอตเตอรี่เขาน่ะมันมี 43 743 แม่นบ่
743 ครับ
บาดนี้แม่บอกลูกนั่นว่า 437 แม่นบ่
ครับผม
แม่ก็เลยไปว่า โอ้ กูไปซื้อกลับก่อนนะ เบิ่งมันมีบ่ ว่าซั่น ไอ้ 43 มันเต็มแผงเลยน่ะ
โอ้
แม่ก็เห็น 743 แม่ก็ดึงไว้สองใบ แม่บ่มีเงิน ดึงไว้สองใบ
โอ้
ดึงไว้สองใบนะแม่
ครับผม
เออ เอาตัวไหนก็บอกมาทำแม่ แม่ว่าจั่งซี้ เขาเลยว่า ตัวเก่า
ตัวเก่า
แม่น
เขาบอกว่าเลขจะออกตัวเก่า
แม่น
โอ้
เขาบอกว่าเลขสิออกตัวเก่า
ตัวไหนล่ะแม่ ตัวเก่านี่
อันเลขออกไปแล้วนะ มันสิออกตัวเก่า
95 กับ 43 นี่
แม่น เขาว่าตัวเก่า
โอ้ จะออกตัวเก่า
เขาบอกสิล่ะว่าตัวเก่า
ครับ
แม่ก็ถ้าเขามาเคลียร์เงินในลอตเตอรี่น่ะ เขาหรอบ่มาเคลียร์จักเทื่อ เขาบ่มาเคลียร์จักเทื่อนะ แม่โดดตื่นบาดนี่
ครับผม
แม่ก็สิย้ำอยู่ตัวนี้ตัวเก่านำกับเลขแม่ 138 น่ะ
ครับ
คันแม่นเขาเดี๋ยวนี้เขาไปออกจราจรไง
สัญจร สัญจรแม่
เออ สัญจร
จราจร
นั่นล่ะ
เฮ้ย จราจรเลย
คันบ่ออกอันสัญจร บ่ออก 138 ก็สิออกตัวเก่า เขาว่าตัวเก่า
ครับ
นี่ล่ะ
โอ้
ให้พิจารณา แต่ว่าข้างล่างน่ะก็ 14 กับอัน 69
ครับ
กับ 56 65
งวดนี้ไม่ขอดังคนเดียวแล้ว
ดังเบิด
อืม
ดังเบิดก็ขอบคุณอีซี่เพิ่นคือกันนั่นล่ะ เพิ่นถือกน่ะ
ครับ
เพิ่นถือกเลขอยู่จุเทียอยู่แต่ว่าเพิ่นก็ส่งข้าวสารมาให้
โอ้ สาธุครับผมดีใจด้วยครับ
เออเพิ่นส่งข้าวสารมาให้กินแม่อุดรส่งข้าวสารมาให้ส่งมานำอัน
ครับผม
ไปดึงลอตเตอรี่น่ะโดเป็น5395ว่าซั่น 00โอ้ยบ่ได้เงินอีกแล้วว่ะ
เออ เออ นานๆแม่ เดี๋ยวให้ FC แคปหน้าจอไว้ก่อนแม่
เลขสามตัวอยู่ลอตเตอรี่ทั้งหน้าของแม่น่ะ
ไอ้เลขลอยมาคือ 904 ใช่ไหมครับแม่
แม่น
อืม
ข้างล่างเขียนน่ะบ่ละ65 65 69
65 มาจากไหนแม่
เอา65กับของแม่นั่นล่ะแม่สิตีเอาตัวนั้นนะมันหันหัวลงนะ 5995ข้างล่างนี่นี่เอาข้างล่าง65กับ69
65 อ๋อเดี๋ยวเขียนใหม่มาเอามาแม่มา
65 65
โอ้
เออ ข้างล่างนี่ข้างล่าง
ครับ แม่ถอยหลังไปนิดนึงแม่
6
นั่นแหละครับผม
69
แจ๋วเลย
กับ 65ด่าง
ครับ
มีซ้ำนี่ล่ะตัวล่าง
ล่างก็มี 69 กับ 65 นะแม่เนาะ
แม่น มันมีสองตัวหนึ่งได้เนาะ
งวดนี้จราจรแม่
เออ จราจรนั่นล่ะมันสิออกตัวเก่า
<laughs> สัญจรก็ว่าเป็นจราจร
สัญจร
จราจร
บ่แม่นจราจร
จราจร
อืม
อันข้างล่างเขาคือไม่ได้ไล่สองตัวหนึ่งนะเพิ่มให้ตัวหนึ่งได้บ่
ตัวไหนแม่
52เอา
แม่คือเพิ่มหลายแท้
เออคือหลายแท้บัดนี้
มันจะไม่เต็มหน้ากระดาษเลยได้แม่
เอาข้างล่างแหมข้างล่างมันมีสองตัวไปแล้ว
เออเอา <laughs> เอาถอยหลังอีกแม่แม่ถอยหลังหน่อยถอยหลังหน่อยแม่ถอยหลัง
เอา ให้เอาปังๆเลย ดังระเบิดเด้ออีพอเอ้ยเอา
เออให้ดังระเบิดไปเลยครับให้จีแคปหน้าจอไว้นะครับผม
จ้า
แนวทางของแม่อุดรนะครับ
ย้ำตัวเก่านี่แหล้ว
ย้ำตัวเก่านะครับผม
แม่มักเนาะ
ครับ
ย้ำตัวเก่าอันนั้นตัวรอง
ครับผม